ถนนราชดำเนินนะครับ ตรงนี้ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ถนนราชดำเนินกลาง ติดไฟแดงอยู่ โอ้วันนี้ท้องฟ้าสดใสจริงๆนะครับ ไม่มีเมฆเลย <laughs> อากาศก็เย็นเย็นนะครับ เย็นสบาย จากแยก วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็มาถึงแยกคอกวัว ตรงเกาะกลางเขา ประดับต้นดาวเรืองนะครับ สวยงามเลย แยกคอกวัวนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปทางถนนข้าวสารนะครับ ไป บางลำพู เดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางสนามหลวงนะครับ จะพาเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศแถวสนามหลวง ดูว่าภาพจะย้อนแสงหรือเปล่า ถ้าเราวิ่งขวาเราก็จะไปทางปิ่นเกล้า มาทางนี้ก็จะไป สนามหลวงนะครับนี่ ก็นึกว่าไฟเขียว สวัสดีปีใหม่นะครับ โอ้โห สนามหลวงนะครับนี่ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดพระแก้ว เดี๋ยวจะพาวนเที่ยวแถวรอบวัดพระแก้วสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าภาพจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ ดูดูไปนะครับ ทำไมมันเป็นรถมัน ยื่นหน้าออกมาอย่างนี้ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศ ถนนสนามชัยนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็น สวนสลานลม ตรงไปก็จะไปปากคลองตลาด วนสักรอบหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปทางเดิมจะได้เห็นภาพสดใสนะ สีสันรถเมล์นะครับสีส้มสี แดงนะครับสีเหลืองสีน้ำเงิน รถเมล์ ก็มีคนเดินนะครับคน ข้ามถนนกัน มันจอดไม่ได้นะครับมันจอดให้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสี่แยกไฟแดง ก็ขี่วนนะครับก็ขับรถวนไป ขับไปแล้วก็ย้อนกลับมานะครับให้ดูบรรยากาศแถวสนามหลวง ถ้ามีโอกาสก็จะมาเดินนะครับมา มาเดินรีวิวให้ดูกันแบบ ช้าๆนะครับ โอ้โหบางกอกกันเลยนะครับนี่ <laughs> ต้นไม้ต้นมะขามต้นอะไรมั่งนะครับก็ สวยงามจริงๆครับแถวนี้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นตึกเป็นอะไรนะครับ ก็ ดูกันไม่เบื่อนะครับสำหรับ กรุงเทพนะครับเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาไม่ให้ตรงไปนะครับเขาสร้างอุโมงค์ทางลอด อยู่นะครับนี่หน้านี้เขาปิดนะครับ ก็จะเลี้ยวไปทางท่าพระจันทร์ สีสันดอกใบไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ มหาลัยท่าพระจันทร์นะครับ ธรรมศาสตร์ ฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดท่าพระจันทร์นะครับ ตลาดพระเครื่อง สนามพระ ฝั่งซ้ายนั่นจะเป็นวัดมหาธาตุนะครับ ตรงไปก็จะไปออกท่าช้าง ท่าเตียน นี่ครับท่าช้างนะครับตรงนี้ หัวมุมทางขวา เขาก็สร้างเนี่ยเขาสร้างอุโมงค์นะครับอุโมงค์ทางลอดให้คนลอดไป จาก ไม่ต้องเดินข้ามถนนนะครับจากฝั่งทางนี้ท่าช้างแล้วก็ลอดไปทางฝั่งซ้าย ประมาณกลางปีหน้าก็จะเสร็จแล้วนะครับ ถนนมหาราช ถ่ายย้อนแสงเลยนะครับนี่ ฝั่งขวาก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งซ้ายก็เป็นวัดพระแก้ว วนไปวนมานะครับเขา เขาไม่ให้เลี้ยวขวานะครับตะกี้ ก็เลยจำเป็นต้องมา ทางเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะเลี้ยวตรงนี้แหละเลี้ยวขวาตรงนี้ได้ ตรง กระทรวงกลาโหมนี่นะครับนี่ โอ้นี่ก็คือกระทรวงกลาโหมนะครับใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่กว่าวังอีกนะครับนี่ฝั่งขวาเป็นวังนะครับวังยังเล็กกว่า โอ้ภาพมันย้อนแสงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับ ช่อง BaoRin ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ